สวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างป่าทองผาภูมิ วันนี้เราก็ จะมา คุยกันถึงเรื่องของ พฤติกรรมของช้างป่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างป่าโขลงไหนก็ตามที่มีอยู่ ในประเทศไทย ช้างป่าเอเชีย ถ้าเราได้ศึกษาพฤติกรรมมาระยะหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็ตามถ้าเราศึกษาให้เข้าใจพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นช้างสีดอช้างพลายช้างพัง หรือช้างโขลง เราจะสามารถคาดเดา เหตุการณ์ได้นะครับ ว่าช้างในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเขาจะ อยู่อย่างไรเขาจะไปทางไหน จะไปยังไงมายังไงเนี่ยเราสามารถ เดาคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้
ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อน
ส่วนพฤติกรรมต่างๆนะครับในเรื่องของช้างป่าเนี่ย ถ้าใครอยากรู้พฤติกรรมในเรื่องไหนเนี่ยผมเข้า เข้าใจว่าจะลงไว้ครบ นะครับครบทุกเรื่องราวนะถ้า เอฟ ซี ลองติดตามมา ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะ ก็มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ คลิปประมาณนั้นนะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับแล้วเราจะเข้าใจพฤติกรรม ของช้างไม่ว่าจะเป็นช้างโขงช้างตกมัน ช้างสีดอช้างงาเนี่ยผมได้อธิบายไว้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์พอสมควรนะครับเพราะว่าในระยะเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราติดตามทุกวันนะก็ทำให้เราได้พบเห็นพฤติกรรมต่างๆมากมาย อย่างเช่นชุดเฝ้าระวังของแต่ละหมู่บ้านเนี่ย เราก็ต้องดูนะครับว่าช้าง ที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นช้างประจำถิ่นหรือว่าเป็นช้างที่ หากินตามวงรอบ ถ้าเป็นช้างที่หากินตามตามวงรอบนะคือว่าในเดือนนี้เขาจะไปหมู่บ้านนั้นอีกเดือนจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะอันเนี้ยถ้าเราเข้าใจ นะเราก็ปล่อยให้เขาไป อ่าอย่างเช่นช้างเดินจากหมู่บ้านหนึ่งจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง อ่าแต่ว่ามันมีหมู่บ้าน ขั้นกลาง นะครับจากหมู่บ้านที่หนึ่งไปหมู่บ้านที่สามแต่หมู่บ้านที่สองในขั้นกลางอยู่ ถ้ามีชุดเฝ้าระวังของหมู่บ้านที่สองคอยผลักดันนะช้างเริ่มเดินทางจากหมู่บ้านที่หนึ่งผ่านมาหมู่บ้านที่สองเพื่อที่จะไปหมู่บ้านที่สาม ชุดหมู่บ้านที่สองเนี่ยพอเจอปุ๊บก็เริ่มทำการผลักดันทันที พอผลักดันปุ๊บเนี่ยช้างไม่สามารถไปต่อได้ พอไปต่อไม่ได้ช้างก็จะเริ่มหงุดหงิดเริ่มจะอาละวาดในหมู่บ้านที่สอง ดังนั้นในหมู่บ้านที่สองเนี่ยจะเกิดความเสียหายนะ เพราะว่าช้างไปต่อไม่ได้มันก็จะต้อง หากิน หรือทำลายข้าวของอะไรที่พบเจอนะในหมู่บ้านที่สอง มันก็จะเกิดความเสียหาย แต่ถ้าเราเข้าใจ เดา คาดการความคิดของเขาได้ถูกต้อง เราก็จะปล่อยให้เขาไปเมื่อเขามาเจอเราก็ดูเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้เขาผ่านไปมันจะใช้เวลาแค่คืนเดียว ก็จะผ่านไปเลยดังนั้นความเสียหายในหมู่บ้านที่สองเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าช้างเขาตั้งใจจะมุ่งหน้าแค่เดินผ่านเฉยๆ นะมันก็จะไม่เกิดความเสียหายขึ้น แต่ถ้าเรายังมีชุดเฝ้าระวังที่ไม่เข้าใจ นะไม่เข้าใจพฤติกรรมไม่เข้าใจว่าเขาจะทำอะไรเขาจะไปไหน นะคิดแต่ว่าเขาจะเข้ามาในเขตของเราไม่ได้นะพอเจอปุ๊บต้องผลักดันทันทีขับไล่ทันที
ได้ครับเดี๋ยวผมกลับอีกทางนะครับ
อันนี้จะทำให้เกิดความเสียหายมาก มากกว่าการที่เราปล่อยให้เขาผ่านไปเลย นะ อย่างเช่นช้างของ ทอภูมิเนี่ย ตอนนี้มันเป็นวงรอบที่เขาจะต้องกลับมาหากันแล้ว นะก็ลงจากเขาบ้านเขาพระอินทร์ผ่านบ้านสะพานลาวมาตอนนี้ก็มาจนถึงถ้ำทะลุแถวสหกรณ์นิคมก็คาดว่าเขาคงจะ มุ่งหน้ามาบ้านจันเดเพื่อที่จะข้ามแม่น้ำมาทางฝั่งบ้าน หนองแดงบ้านผาอ้น แล้วก็จะ ตามโขลงขึ้นไป ทางสวนป่าทอภูมิแล้วก็ตามวนไปทาง หุบคะเนียง นะ บ้านมองกลานะดังนั้นถ้า เราปล่อยปล่อยให้เขาเดินเขาจะไปเร็ว <laughs> นี่ทีมงานของเรากลับแล้ว ทีมงานมูลนิธิพิทักษ์โคชสารนะ ก็มีท่าน หลวงปู่สาครธรรมาวุโธเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของมูลนิธิก็เข้ามาช่วยเหลือดูแลช้างโขลงนี้เป็นอย่างดี มีการสร้างแหล่งน้ำแหล่งอาหารสร้างโป่งเทียม มันก็ลดปัญหาได้ในระดับหนึ่งก็ถือว่าเยอะทีเดียวเพราะว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยช้างแทบไม่เข้าหมู่บ้านเลยในโซนนี้ครับ เพราะเขามาเขามีแหล่งน้ำแหล่งอาหารก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปบุกรุก ชาวบ้านอีกอย่างชาวบ้านก็เข้าใจ นะครับในเรื่องของการทำมาหากินก็เปลี่ยนจากการปลูกพืชที่มันเป็นอาหารช้าง พวกมันพวกอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นตัวล่อมันข้าวข้าวโพดเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นแทน นะช้างเมื่อมันไปดูแล้วมันไม่มีอะไรจะกินมันก็ไม่ไปนะพฤติกรรมช้างก็เปลี่ยนไปนะ <laughs> ส่วนไอ้เจ้าสองตัวเนี่ยมันไม่กินนะครับมันกำลังตกมันอยู่มันกินไม่ทัน นะกำลังเมามันอยู่ ดังนั้นมันก็หาเรื่องทะเลาะงอแง สังเกตนะครับเจ้าสองรูที่หันข้างให้เนี่ยสะโพกหลังก็บวม หัวไหล่หน้าก็บวม วันนี้เนี่ยถึงกับเดินกระเพกเลยนะเดินกระเพกกระเยกกระเยกเลย <laughs> เจ็บนะแต่เดี๋ยวเขาก็มีวิธีการรักษาด้วยตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะต้องห่วง นะ เดี๋ยวเขาก็หายเขาเองได้ เจ้าสองรูเนี่ยมันเป็นช้างที่ค่อนข้างจะเชื่องเป็นช้างที่ใหญ่ ค่อนข้างจะใจดี บางครั้งเนี่ยถอยรถเข้าไปจนชนตูดเขาเลยเขาก็เฉยๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ถ้าเจ้าหูรูนี่ไม่ได้นะ เคยวิ่งมาดักหน้ารถแล้วใช้เท้าหลังถีบ <laughs> ฝากระโปรงนี่เยินเลยกันชนหน้านี่หลุดเลยสำหรับเจ้าหูรู แล้วอีกอย่างก็เป็นช้างที่บางครั้งก็เดินกวนอยู่ในหมู่บ้านเดินตามถนนลาดยางเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้ กินน้ำบ้านนู้นเปิดโอ่งกินอะไรเนี่ยมันก็เป็นนิสัยของเขา แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเท่าไหร่นัก <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับที่จะโดนหนักๆอันนี้ก็เป็น เรื่องราวส่วนหนึ่งนะของ ช้างป่าก็ อยากจะให้ศึกษากันให้ดีๆนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำการผลักดันทำการ ควบคุมช้างป่าเนี่ยส่วนปัญหาอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับอันนี้ก็นำเสนอกัน วันละเล็กวันละน้อยนะสวัสดีครับ